รีวิวเครื่องนะครับ Sharp เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ Sharp เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง อันนี้สภาพภายในนะครับ นะสวยไม่เน่านะครับ ไม่เน่าไม่เป็นสนิม ใช้ได้นะครับ ใช้ได้จริงๆนะครับ จะลองกับจอแก้วนี่นะครับ อันนี้เพตรงกลาง ลูกศรขึ้นแล้วนะ ภาพมีภาพมาแล้ว ภาพมาแล้วนะครับ นี่กอเดินหน้านะครับ กอเดินหน้า อันนี้เพครับ
มีชื่อเสียงเลื่องลือมาแต่
กอถอยหลังนะครับ กอถอยหลังนะ ใช้งานได้ปกติทุกระบบทุกปุ่มนะครับนะ อันนี้คือที่ล็อก stop นะครับ เดี๋ยวจะให้ stop นี่ stop นะ stop กดที่แรก stop กดที่สอง eject นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ไม่มีรีโมทนะครับ ไม่นี่ฝานะสวยๆ ไม่มีรีโมทนะครับ ตัวนี้เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับ เอาไปเลยครับพิเศษเจ็ดร้อยรวมส่ง นะเจ็ดร้อยรวมส่งนะครับ ถูกๆเลยนะครับ เครื่อง mono นะตัวนี้ record ได้ด้วยนะครับนะมีปุ่ม record ได้ด้วยเจ็ดร้อยรวมส่งครับ Sharp Midnight เอ็ม หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ